มีกลุ่มนักศึกษากลุ่มหนึ่งนะคะของมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งในต่างประเทศนะคะมีโอกาสได้ไปศึกษาดูงานที่ กรุงเยรูซาเล็มนะคะก็มีชายหนุ่มคนหนึ่งในกลุ่มของนักศึกษาก็ได้เห็นรับบีรับบีในที่นี้นะคะก็คืออาจารย์ได้เดินผ่านกำแพงร้องไห้ไปและสิ่งที่น่าสนใจเกี่ยวกับอาจารย์ท่านนี้นะคะคือมีชายหนุ่มที่กำลังติดตามพวกเขาห้าคนซึ่งชายหนุ่มที่กำลังติดตามอาจารย์ท่านเนี่ยมีมีลักษณะการเดินก็คือหลังโก่งนะคะแล้วก็เดินขยโยกขยเยกเหมือนกับอาจารย์ที่นำหน้าเขาไปถ้าเป็นชาวยิวในตอนนั้นนะคะก็จะมองดูออกทันทีเลยว่าคนเหล่านี้กำลังเลียนแบบอาจารย์ของพวกเขาอยู่เพราะว่าพวกเขาเป็นสาวกสำหรับชาวยิวคือสิทธิพิเศษที่จะได้เป็นสาวกของรับบีในท้องถิ่นนะคะเป็นสิ่งที่หลายคนปรารถนาแล้วก็หลายคนที่ใฝ่ฟ้าที่จะรับสิ่งเหล่านั้นเพื่อที่จะเป็นเหมือนอาจารย์ในการที่จะ สั่งสอนนั่งฟังคำสอนนั่งฟังแทบเท้าชนิดที่แทบเท้าเหมือนเหล่าสาวกที่อยู่ใกล้ชิดพระเยซูใช่ไหมคะแล้วก็เฝ้ามองดูสิ่งที่อาจารย์ท่านนี้กำลังปฏิบัติแล้วก็ตอบสนองต่อชีวิตแล้วก็ต่อผู้อื่นสาวกจึงจะถือว่าเป็นเกียรติที่สูงสุดที่จะได้ปรนนิบัติรับบีของตนถึงแม้ว่าเป็นงานรับใช้ที่ต่ำต้อยก็ตามพวกเขาก็ยังชื่นชมรับบีของตัวเองแล้วก็นั่นหมายความว่า เขาปรารถนาที่จะมีชีวิตเหมือนกับ รับบีของพวกเขาเช่นเดียวกันนะคะพี่น้องในชีวิตของเราเรามีพระเยซูคริสต์และเรากำลังติดตามพระเยซูคริสต์พระเจ้าทรงเรียกเราให้เป็นสาวกในการติดตามพระองค์เป็นการเชื้อเชิญให้เราเข้ามาเปลี่ยนแปลงโดยพระองค์เพื่อที่จะเป็นเหมือนพระองค์และเพื่อที่เราเองจะแบ่งปันความรักของพระเจ้าออกไปสู่ผู้อื่นสู่ผู้ต้องผู้ที่ต้องการจะได้รับความรอดและนั่นเป็นเกียรติสูงสุดของชีวิตของเราที่พระเจ้าเรียกเราให้เป็นสาวกในเช้าวันนี้นะคะข้าพเจ้าก็อยากจะแบ่งปันกับพี่น้องในหัวเรื่องดำเนินชีวิตให้สมกับการทรงเรียกและเราจะดำเนินชีวิตให้สมกับการทรงเรียกอย่างไรจากพระธรรมที่เราได้อ่านไปหนึ่งเปโตรบทที่หนึ่งข้อที่สิบสามถึงยี่สิบห้าเนี่ยได้บอกถึงลักษณะที่เราเองจะมีชีวิตให้เหมือนให้สมกับการทรงเรียกของพระเจ้าอย่างน้อยสามประการนะคะประการที่หนึ่งคือเราต้องมีชีวิตที่ถวายเกียรติแด่พระเจ้าเราต้องมีชีวิตที่ถวายเกียรติแด่พระเจ้าจากข้อที่สิบสามถึงข้อที่สิบห้านะคะจากข้อที่สิบสามถึงข้อที่สิบห้าเนี่ยหลังจากที่เราได้อ่านไปนะคะทำให้เราเห็นถึงว่าเปโตรเนี่ยกำลังพูดถึงชีวิตที่ต้องถวายเกียรติแด่พระเจ้าการถวายเกียรติแด่พระเจ้าเนี่ย คือสิ่งที่เกิดขึ้นมาจากภายในหัวใจและแสดงถึงคุณค่าที่เรามีต่อบางสิ่งหรือบางคนด้วยการสะท้อนผ่านทางชีวิตของเราเพราะพระเจ้าทรงสร้างเรามาเพื่อให้เรามีชีวิตที่ถวายเกียรติพระเจ้าปรารถนาให้เราบริสุทธิ์เพราะว่าอะไรคะเพราะพระเจ้าเป็นผู้บริสุทธิ์ด้วยชีวิตของเราเราต้องถวายเกียรติแด่พระเจ้าและเราจะมีชีวิตที่ถวายเกียรติแด่พระเจ้าได้อย่างไร อย่างที่หนึ่งเราจะมีชีวิตที่ถวายเกียรติแด่พระเจ้าโดยการรู้จักควบคุมตนเองโดยการรู้จักควบคุมตนเองอย่างที่หนึ่งนะคะจากข้อที่ สิบสาม สิบสี่ บอกว่าเพราะฉะนั้นจงเตรียมตัวเตรียมใจของพวกท่านไว้ให้ดีจงรู้จักควบคุมตัวเองจงตั้งความหวังทั้งหมดไปที่พระคุณซึ่งจะประทานแก่พวกท่านในเวลาที่พระเยซูคริสต์จะปรากฏมาเช่นเดียวกับพระบุตรที่เชื่อฟังเช่นเดียวกับบุตรที่เชื่อฟังอย่าประพฤติตามกิเลสตัณหาอันเกิดจากความโง่เขลาของพวกท่านในอดีตในเวลานี้นะคะเรารู้ว่าเวลาของพระเจ้าใกล้เข้ามาแล้วถ้าเราดูตามสถานการณ์ทั่วโลกนะคะที่เกิดขึ้นในตอนนี้เราเห็นถึงเหตุการณ์มากมายที่เกิดขึ้นเราเห็นถึงสถานการณ์มากมายที่ทำให้เรายิ่งตระหนักว่าเวลาของพระเจ้าใกล้มาแล้วไม่ว่าจะเป็นโรคระบาดที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแถบชายแดนพม่าที่ยังมีสงครามเกิดขึ้นและต่างประเทศ เรามันเป็นยิ่งเป็นสิ่งที่เราเองต้องยิ่งตระหนักว่าเวลาของพระเจ้าใกล้เข้ามาแล้วซึ่งเราเองก็ไม่รู้ว่าพระเจ้าจะมาเวลาไหนอาจจะมาตอนนี้หรือว่าอาจจะมาหลังที่เรานมัสการเสร็จหรือว่าจะมาพรุ่งนี้เราไม่รู้แต่สิ่งเหล่านั้นมันเป็นแรงจูงใจที่จะทำให้เราใช้ชีวิตเพื่อพระองค์และเป็นสิ่งที่กระตุ้นให้เราที่จะตระหนักในการดำเนินชีวิตมากยิ่งขึ้นที่จะรู้จักควบคุมตัวเองในทุกเรื่องไม่ว่าจะเป็นความคิดการกระทำหรือคำพูดของเราที่เรายังต้องตระหนักว่า เราควบคุมสิ่งเหล่านั้นเป็นที่ถวายเกียรติแด่พระเจ้าและร้อยชีวิตทั้งหมดของเราเป็นที่ถวายเกียรติแด่พระเจ้าแล้วหรือยังเรายับยั้งอารมณ์ของเราได้หรือเปล่าเรายับยั้งพฤติกรรมบางอย่างของเราได้หรือเปล่าแต่ด้วยพฤติกรรมตามธรรมชาติเราก็ยังเป็นมนุษย์คนหนึ่งที่ต้องต่อสู้กับที่ต้องต่อสู้ทุกๆวันใช่ไหมคะกับร่างกายของตัวเอง แต่ขอพระเจ้าเมตตาที่ ให้เราเองจะมีชีวิตที่จะรู้จักควบคุมตนเองเปโตรกำลังบอกว่าผู้ไม่เชื่อควรอยู่ในสถานควรให้สถานการณ์ภายนอกควบคุมตนเองแต่ควรที่จะให้จิตใจเป็นตัวควบคุมตนเองเพราะสภาพภายนอกมีสิ่งล่อลวงมากมายและเรามักจะหลงไปกับสิ่งเหล่านั้นได้ง่ายๆอย่างเช่นโทรศัพท์มือถือเราก็เล่นเล่นได้ทั้งวันอย่างข้าพเจ้าข้าพเจ้าเองก็เล่นเล่นได้ทั้งวันเหมือนกันถ้าอยู่แล้ว ก็ขอพระเจ้าเมตตาที่เรายังจะรู้จักควบคุมอย่างเป็นหนึ่งเปโตรบทที่ห้าข้อที่แปดนะคะก็ได้เตือนเราว่าจงควบคุมตัวเองจงระวังระไว้ให้ดีศัตรูของพวกท่านคือมารดุจสิงห์คำรามเดินวนเวียนเที่ยวเสาะหาคนที่มันจะกัดกินได้เรามีจุดอ่อนแอค่ะเรามีจุดบกพร่องหลายอย่างและเราเองก็ต้องรู้จักที่จะควบคุมสิ่งเหล่านั้นเรารู้ว่าเรามีบ่อมีมีบ่อที่จะใส่น้ำแต่ถ้าน้ำมันรั่วออกไปเรารู้ใช่ไหมคะว่าน้ำตรงไหนมันรั่วเราก็จะไปอุดสิ่งเหล่านั้นชีวิตของเราก็เช่นเดียวกันเราต้องคอยอุดสิ่งที่มันรั่วไหลออกไปแล้วคอยอุดเพื่อไม่ให้สิ่งเหล่านั้นที่จะเข้ามาทำลายชีวิตของเราและให้เรามีชีวิตที่จะถวายเกียรติแด่พระเจ้าและเราจะมีชีวิตที่ถวายเกียรติแด่พระเจ้าได้อย่างไรอย่างที่สองเราจะมีชีวิตที่ถวายเกียรติแด่พระเจ้าได้โดยการรักษาให้โดยการรักษาชีวิตให้บริสุทธิ์ทุกด้าน โดยการรักษาชีวิตให้บริสุทธิ์ทุกด้าน จากข้อที่ สิบห้า สิบหก บอกว่า แต่พระเจ้าผู้ทรงเรียกท่านนั้นบริสุทธิ์อย่างไร พวกท่านเองก็จงบริสุทธิ์เป็นคนบริสุทธิ์ในทุกชีในชีวิตทุกด้านอย่างนั้น เพราะมีพระคัมภีร์เขียนไว้ว่า พวกท่านจงเป็นคนบริสุทธิ์ เพราะเราเองเป็นผู้บริสุทธิ์ ในตอนนี้นะคะ หลังจากที่ประชาชนเนี่ยได้อุทิศตัวแด่พระเจ้าแล้ว พวกเขาอาจจะยัง มีความรู้สึกว่ามีแรงฉุดดัน หรือว่ามีกำลังเพียงพอที่จะกลับไปสู่ชีวิตเดิมๆ เปโตรเนี่ยสอนเราให้เป็นเหมือนพระบิดา ก็คือให้เป็นเหมือนพระเยซูคริสต์ คือให้เรามีความบริสุทธิ์ในทุกด้าน และความบริสุทธิ์นะคะหมายถึงการอุทิศตัวแด่พระเจ้าอย่างสิ้นเชิง อย่างสิ้นเชิงนั้นหมายถึงว่าไม่ต้องควบสิ่งหนึ่งสิ่งใดก็คือถวายให้กับพระเจ้าทั้งหมด เพราะพระเจ้าแยกชีวิตของเราออกมาแล้ว เห็นไหมคะชีวิตของเราจะไม่เหมือนชีวิตของคนอื่น สังเกตไหมคะ เราจะมีชีวิตที่ไม่เหมือนกับคนอื่น แม้แต่คำพูดของเรา พระเจ้าแยกเราออกมาให้เป็นคนพิเศษ ให้รับใช้พระองค์เป็นพิเศษ ให้ดำเนินชีวิตกับพระเจ้าเป็นพิเศษ และเราควรจะมีชีวิตที่แตกต่างจากคนที่ไม่เชื่อ เราอยู่ในสังคมนี้ได้ค่ะ แต่เราจะอยู่ในสังคมอย่างไร ให้คนอื่นเห็นพระเจ้าในชีวิตของเรา เราจะอยู่ในสังคมอย่างไร ให้ชีวิตของเราที่จะสะท้อนพระเยซูคริสต์ออกไปสู่ผู้อื่น ขอพระเจ้าเมตตาที่เราเองจะมีชีวิต แล้วก็เห็นพระลักษณะของพระเจ้า และเราเองจะดำเนินชีวิตตามพระลักษณะของพระเจ้าด้วย เราไม่สามารถเป็นคนบริสุทธิ์ได้ด้วยตนเองค่ะ แต่เราขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าประทานพระวิญญาณบริสุทธิ์ให้กับเราที่เป็นเครื่องที่จะช่วยเตือนชีวิตของเรา ให้เราเรียนรู้ที่จะเตือนที่จะให้เราไม่หลงไปกับสิ่งเหล่านั้น เมื่อเราทำผิดพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็จะเตือนให้เรามีที่จะจิตสำนึกว่าสิ่งเหล่านั้นเราควรทำหรือเปล่า และทำไปพระเจ้าได้รับพระเกียรติผ่านทางชีวิตของเราหรือเปล่า ขอพระเจ้าเมตตานะคะ เรารู้ว่าเรามีชีวิตที่ต้องต่อสู้กับอะไรหลายอย่าง แต่โดยฤทธิ์เดชของพระเจ้าที่ประทานให้กับเราจากสองเปโตรบทที่หนึ่งข้อที่สามบอกว่าฤทธิ์เดชของพระเจ้าได้ให้ทุกสิ่งแก่เราที่จำเป็นต่อชีวิตของเรา และต่อการดำเนินชีวิตตามทางพระเจ้า โดยการรู้จักพระองค์ผู้ได้ทรงเรียกเราด้วยพระสิริและคุณธรรมพระองค์เอง พระคัมภีร์ตอนนี้นะคะไม่ได้พูดถึงข้อบังคับตามกฎหมาย แต่เตือนให้คริสเตียนระลึกถึงความรับผิดชอบทางด้านส่วนตัว และก็การสำแดงชีวิตภายนอก แม้ว่าพวกเขาจะดำเนินชีวิตอย่างบริสุทธิ์ได้อย่างครบสมบูรณ์ แต่ชีวิตทุกด้านของพวกเขาควรอยู่ในกระบวนการที่กำลังเปลี่ยนแปลง และก็บริบูรณ์ตามแบบอย่างที่พระเจ้าทรงพอพระทัย พี่น้องคะเราอยู่ในโลกที่เราต้องต่อสู้อย่างที่ข้าพเจ้าย้ำเสมอนะคะว่าเราอยู่ในโลกที่เราต้องต่อสู้ในทุกๆวัน ในทุกเวลา ในทุกสถานการณ์ ต่อสู้ทั้งความยากลำบาก ต่อสู้ทั้งความกดดัน ต่อสู้ทั้งสภาพแวดล้อมที่เต็มไปด้วยอะไรมากมาย แต่ให้เราเรียนรู้ที่จะขอบคุณพระเจ้าแล้วก็ไม่ปล่อยชีวิตไปตามอิสระไม่ได้ให้ชีวิตของเราที่จะไม่ได้รักษาพระเกียรติของพระเจ้าในชีวิตของเราไม่ว่าจะเป็นผ่านทางคำพูดการกระทำแต่ให้เราชีวิตที่จะสะท้อนพระเยซูคริสต์ออกไปพระเจ้าซื้อชีวิตของเรามาด้วยราคาสูงเราก็ควรให้ชีวิตของเราเป็นที่ถวายเกียรติแด่พระเจ้าอย่างในหนึ่งโครินธ์นะคะบทที่หกข้อที่ยี่สิบบอกว่าเพราะพระเจ้าทรงซื้อซื้อท่านไว้ด้วยราคาสูงฉะนั้นจงถวายพระเกียรติแด่พระเจ้าด้วยร่างกายของพวกท่านเถิดพระเจ้าซื้อชีวิตของเราด้วยราคาสูงคือการแลกชีวิตด้วยชีวิตดังนั้นวันนี้ก็ขอให้เราใช้ชีวิตของเราอยู่เพื่อพระเกียรติแด่พระเจ้าอาเมนไหมคะอาเมนนะคะแล้วเราจะดำเนินชีวิตอย่างไรให้สมกับการทรงเรียกของพระเจ้าลักษณะที่สองคือ เราต้องมีชีวิตที่ยำเกรงพระเจ้าเราต้องมีชีวิตที่ยำเกรงพระเจ้าจากข้อที่สิบเจ็ดถึงข้อที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ ก็ได้อธิบายให้เราเห็นถึงความยำเกรงพระเจ้าไม่ความยำเกรงพระเจ้านะคะไม่ใช่เป็นเพียงความรู้สึกหรืออารมณ์เปโตรเนี่ยได้อธิบายว่าความเกรงกลัวพระเจ้าหรือว่าความยำเกรงพระเจ้าไม่ใช่แบบที่ทาสมีต่อเจ้านายแต่เป็นการพูดถึง ความรู้สึกที่เคารพนับถือซึ่งผู้เชื่อที่มีต่อพระเจ้าเราจะไม่เพิกเฉยหรือมองข้ามหรือแม้แต่ปฏิบัติต่อพระองค์อย่างขาดความเคารพเปโตรนะคะจึงเรียกร้องให้ชีวิตของผู้เชื่อทุกคนเนี่ยยำ มีชีวิตที่ยำเกรงแล้วก็เกรงกลัวพระเจ้าเพราะถ้าเรารู้ว่าพระเจ้าเป็นผู้ใดเราจะยิ่งเกรงกลัวพระองค์แล้วเราจะมีชีวิตที่ยำเกรงพระเจ้าได้อย่างไรอย่างที่หนึ่งหนึ่งคือ โดยการไม่กลับไปชีวิตแบบเดิมโดยการไม่กลับไปใช้ชีวิตแบบเดิม เปโตรได้เตือนนะคะบอกว่าให้เราไม่กลับไปใช้ชีวิตแบบเดิมจากข้อที่สิบเจ็ดถึงข้อที่สิบเก้าบอกว่าและถ้าพวกท่านร้องเรียกว่าพระองค์ร้องเรียกพระองค์ว่าพระบิดาผู้ทรงพิพากษาอย่างไม่มีอคติตามการกระทำของแต่ละคนพวกท่านก็จงดำเนินชีวิตด้วยความยำเกรงในเวลาที่พวกท่านอยู่ในโลกนี้พวกท่านรู้ว่าท่านได้รับการไถ่ออกมาจากการดำเนินชีวิตอย่างไร้สาระซึ่งตกทอดมาจากบรรพบุรุษของพวกท่านไม่ใช่การไถ่ด้วยสิ่งที่เสื่อมสลายได้เช่นเงินหรือทองแต่ด้วยพระโลหิตล้ำค่าของพระคริสต์ ดังนั้นลูกแกะที่ไร้ตำหนิและจุดด่างพร้อยเมื่อเราพูดถึงราคาความสูงของความรอดคืออะไรคะพี่น้องคือพระโลหิตอันสูงค่าของพระเยซูคริสต์ ที่พระเจ้าได้ทรงไถ่ชีวิตของเราทั้งโลกพระเจ้าไม่ได้ไถ่แค่คนใดคนหนึ่งแต่พระเจ้าไถ่ชีวิตของเราทั้งโลกเพื่อให้เราเข้ามามีชีวิตที่ยำเกรงและมีชีวิตที่บริสุทธิ์และให้ได้รับแรงจูงใจจากความเชื่อ ที่ยำเกรงพระเจ้านะคะซึ่งไม่ได้มองข้ามราคาไถ่ซึ่งพระเจ้าสูญเสียไปเพื่อเราเปโตรเนี่ยกำลังเปรียบเทียบเหมือน ลูกที่กำลังเชื่อฟังตอนนั้นพระเยซูมีชีวิตที่เชื่อฟังพระบิดาโดยการที่ยอมเอาชีวิตของพระองค์เองเป็นเครื่องไถ่บาปเพื่อชีวิตของเราทั้งหลายถ้าพระเยซูไม่มาไถ่ชีวิตของเราเวลานี้เราคงไม่ได้นั่งอยู่ตรงนี้ไม่ได้นมัสการพระเจ้าผู้ทรงยิ่งใหญ่ไม่ได้ร้องสรรเสริญพระนามของพระเจ้า แต่พระเจ้ารู้และพระเจ้าก็เรียกร้องให้เราเองที่จะมีพระลักษณะเหมือนอย่างพระองค์ด้วยนะคะพระองค์พระเจ้าเป็นพระเจ้าผู้ทรงพิพากษาก็จริงค่ะพี่น้องแต่พระเจ้าไม่ได้มีอคติสำหรับการพิพากษา และเราเองก็ควรดำเนินชีวิตตามมาตรฐานที่พระองค์เราไม่ได้ดำเนินชีวิตตามกฎข้อบังคับพระเจ้าไม่ได้บังคับเราแต่เรารู้ว่าถ้าพระเจ้าเป็นผู้ใดเราก็ควรดำเนินชีวิตเหล่านั้นเพื่อที่จะสะท้อนออกมา ให้เราหลีกเลี่ยงจากสิ่งที่พระเจ้าไม่พอพระทัยอย่างเช่นเมื่อเรากลับใจแล้วก็ให้เราควรที่จะกลับใจอย่างสิ้นเชิงไม่ใช่แค่กลับใจเฉพาะวันใดวันหนึ่งแต่ให้เรากลับใจและยิ่งตระหนักว่าเราควรไม่ควรกลับไปใช้ชีวิตแบบเดิมอีก พระเจ้าให้อิสระให้เสรีภาพกับเราแต่พระเจ้าไม่ได้บอกว่าให้เราเอาเสรีภาพที่พระเจ้าให้นั้นไปใช้ชีวิตในการทำบาปในหนึ่งเปโตรนะคะบทที่สองข้อที่สิบหกบอกว่าจงดำเนินชีวิตอย่างคนมีเสรีภาพแต่อย่าใช้เสรีภาพเป็นข้ออ้างเพื่อทำความชั่วแต่จงดำเนินชีวิตอย่าง ผู้รับใช้ของพระเจ้าเรามีเสรีภาพพระเจ้าให้เสรีภาพกับเราแต่หลายครั้งเราก็ใช้เสรีภาพ เพื่อทำลายพระนามของพระเจ้าเพื่อทำให้พระเจ้าเสียพระเกียรติขอพระเจ้าเมตตานะคะที่เรายังจะมีชีวิตที่จะสำแดงพระลักษณะของพระเจ้ามากยิ่งขึ้นแล้วก็มีชีวิตที่ยำเกรงพระเจ้ามากยิ่งขึ้นและเราจะมีชีวิตที่ยำเกรงพระเจ้าอย่างไรอย่างที่สองโดยการเชื่อและวางใจในพระเจ้าโดยการเชื่อและวางใจในพระเจ้าจากข้อที่ ยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ด บอกว่าพระคริสต์ ทรงถูกกำหนดไว้ก่อนพระคริสต์ทรงถูกกำหนดไว้ก่อนสร้างโลก แต่พระองค์ทรงปรากฏพระองค์ในวาระสุดท้ายนี้เพื่อพวกท่านโดยทางพระองค์พวกท่านจึงวางใจในพระเจ้าผู้ทรงให้พระคริสต์เป็นขึ้นมาจากความตายและประทานพระสิริแก่พระองค์เพื่อให้ความเชื่อและความหวังของพวกท่านอยู่ในพระเจ้าหลังจากที่เปโตรเตือนไม่ให้เรากลับไปใช้ชีวิตแบบเดิมนะคะเปโตรก็ยังย้ำเสมอว่าเราควรจะมีชีวิตที่เชื่อฟังพระเจ้ามากยิ่งขึ้น มีชีวิตที่วางใจในพระเจ้า นั่นเป็นการระลึกถึงว่าชีวิตของเราเนี่ยถูกกำหนดไว้ในก่อนที่โลกจะสร้างอย่างในเยเรมีใช่ไหมคะบทที่หนึ่งพระเจ้ากำหนดชีวิตของเราก่อนที่โลกนี้จะสร้างและพระองค์ทรงรู้จักเราดีเปโตรเนี่ยกำลังพูดถึงมนุษย์ทุกคนที่มารู้จักพระเจ้าแล้วก็เชื่อวางใจในพระองค์นั่นคือการเข้าสู่แผนการชีวิตนิรันดร์ที่พระเจ้าทรงประทานให้กับเราความเชื่อที่เราเชื่ออยู่นี้เป็นความเชื่อที่ถูกต้องแม้แต่คนไม่เชื่อก็ยังรู้ว่าเราเชื่อในสิ่งที่ยิ่งใหญ่อย่างพ่อข้าพเจ้านะคะไม่ได้เชื่อคริสไม่ได้เป็นคริสเตียนแล้วก็ไม่ได้เชื่อในพระเจ้าแต่พ่อข้าพเจ้าพูดเสมอว่าพระเจ้ายิ่งใหญ่แต่เป็นสิ่งที่น่าแปลกใจว่า เขายังไม่เชื่อแต่ข้าพข้าพเจ้าก็ยังหวังใจว่าวันหนึ่งพ่อจะมีโอกาสได้มานั่งนมัสการที่นี่ด้วยกันวันหนึ่งน้าแสนจะจูงพ่อมาแล้วก็นมัสการพระเจ้าด้วยกันข้าพเจ้าก็ยังหวังแบบนี้ เพราะข้าพเจ้าพูดเสมอว่าพระเจ้าพระเยซูไถ่ชีวิตของเราพระเยซูช่วยแบบนี้แบบนั้นแต่ไม่เชื่อ แต่โดยลึกๆข้าพเจ้าก็ยังเชื่อว่า พ่อก็ยังเชื่อนิดนึงว่าพระเจ้าทรงเป็นพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่จริงๆอาเมนไหมคะดังนั้นเรารู้ว่าพระเจ้าเป็นพระเจ้าผู้ทรงยิ่งใหญ่ แล้วเราเชื่อในพระเจ้าที่ต่อให้มีอะไรมามาทดสอบชีวิตของเราเราก็ยังเชื่ออยู่ต่อให้ปัญหาเหล่านั้นจะยิ่งใหญ่ขนาดไหนเราก็ยังเชื่อและติดตามพระเจ้าอยู่ขอให้เราเป็นคนที่วางใจในพระเจ้าที่ผู้ทรงสร้างชีวิตของเรามา ในฐานะที่เราเป็นคนของพระเจ้าเป็นคนที่พระเจ้าเลือกเราให้เป็นสาวกของพระองค์ไม่ว่าจะมีสิ่งใดให้เรายิ่งใคร่ครวญแล้วก็ยิ่งตระหนักว่าทุกวันนี้เราต้องมีชีวิตที่ยำเกรงพระเจ้าหรือหากมีสิ่งสิ่งใดที่เรายังไม่ได้ยำเกรงพระเจ้าเราก็ต้องตระหนักว่ามีสิ่งหนึ่งสิ่งใดไหมที่วันนี้เรายังไม่ได้ยำเกรงพระเจ้าด้วยการกระทำของเราหรือเปล่าให้เราที่จะไม่กลับไปใช้ชีวิตแบบเดิมพระคัมภีร์บอกว่า ใครที่จับคันไถและหันหลังกลับก็จะไม่สมควรกับแผ่นดินกับของพระเจ้าขอพระเจ้าเมตตาที่เรายังจะไม่หันหลังกลับแต่เราจะใช้ชีวิตของเราทั้งยำเกรงพระเจ้าไม่กลับไปใช้ชีวิตแบบเดิมแล้วก็มีชีวิตที่เชื่อวางใจในพระเจ้าองค์เดียวขอพระเจ้าเมตตานะคะแล้วประการสุดท้ายเราจะดำเนินชีวิตอย่างไร เราจะมีลักษณะอย่างไรให้สมกับการที่พระเจ้าทรงเรียกชีวิตของเราประการที่สามคือเราต้องมีชีวิตที่ตอบสนองต่อพระคุณของพระเจ้า เราต้องมีชีวิตที่ตอบสนองต่อพระคุณของพระเจ้าจากข้อที่ยี่สิบสองถึงข้อที่ยี่สิบห้านะคะเปโตรเนี่ยได้อธิบายให้เราฟังว่าชีวิตใหม่ที่ส่งผลให้ มีชีวิตที่บริสุทธิ์ต้องมีชีวิตที่ตอบสนองต่อพระคุณพระเจ้าตอนนี้นะคะเปโตรกำลังพูดถึงคริสเตียนไม่ควรรับแค่ชีวิตใหม่ ที่หลังจากได้รับการชำระแล้วแต่เมื่อเราได้รับชีวิตใหม่แล้วชีวิตของเราก็ต้องดำเนินชีวิตที่ตอบสนองต่อพระคุณพระเจ้าเปโตรเนี่ยเตือนให้ ชีวิตคริสเตียนมีการประยุกต์ใช้ก็คือประยุกต์ชีวิตต่อชีวิตเพื่อที่จะเห็นถึงพระคุณของพระเจ้ามากยิ่งขึ้นในชีวิตของเราและเราจะมีชีวิตที่ตอบสนองต่อพระคุณของพระเจ้าได้อย่างไรอย่างที่หนึ่งโดยการ มีความรักต่อกันและกัน โดยการมีความรักต่อกันและกันให้เราหันไปบอกคนซ้ายมือขวามือว่าฉันรักเธอนะ ฉันรักคุณด้วยความรักของพระเจ้าฉันรักคุณด้วยความรักของพระเจ้าใช่ไหมคะเรารักกันด้วยความรักของพระเจ้านั่นเป็นธรรมนั่นเป็นบัญญัติที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ที่พระเจ้าให้กับเราคำว่ารักอย่างจริงใจในข้อที่ยี่สิบสองนะคะบอกว่าเมื่อพวกท่านได้รับ ชำระจิตใจให้บริสุทธิ์แล้วด้วยการเชื่อฟังความจริงจงมีใจรักพี่น้องอย่างจริงใจพวกท่านจงรักกันและกันให้มากด้วยน้ำใสใจจริงคำว่ารักอย่างจริงใจคือความรักที่ให้โดยการไม่คิดถึงตัวเองคือความรักที่ให้โดยการไม่คิดถึงตัวเองดังนั้นคนที่คิดถึงตัวเองคือคนที่ไม่สามารถที่จะรักใครได้เพราะว่าเขายังมีขอบเขตต่อความรัก ที่เขาให้ต่อผู้อื่นความรักและการให้อภัยของพระเจ้า จะสามารถทำให้เราละสายตาจากตัวเราเองไปสนใจความต้องการของคนอื่นมากยิ่งขึ้นขอพระเจ้าเมตตาที่เราเองจะมีความรักแล้วก็มีสายตาเหมือนพระเจ้าในทุกๆวันและท่าทีที่ตอบสนองต่อพระคุณของพระเจ้าโดยการที่มีความสามารถที่จะรักคนอื่นได้แม้คนนั้นไม่มีความเชื่อเดียวกันเรารักคนอื่นได้แม้เขาไม่น่ารักขอพระเจ้าที่จะให้เรามีความรักอย่างจริงใจ แล้วก็อย่างไม่มีเงื่อนไขพระเจ้าทรงมีต่อชีวิตของเราอย่างมี มีคนหนึ่งนะคะชื่อว่าเจมส์เฮริสันเนี่ยเป็นสมาชิกของคนอของคณะนักร้องประสานเสียง ในมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งนะคะที่ ทวีปยุโรปแล้วเขาวันหนึ่งเขากำลังกลับบ้านกับเพื่อนนักร้องอีกหลายๆคนนะคะ ในขณะที่เขากำลังนั่งเครื่องเนี่ยแล้วรถ เครื่องเนี่ยก็หาที่จอดไม่ได้เพราะว่าในตอนนั้นมีฝนตกหนักมากแล้วก็ลมกระโชกแรงมากทำให้เครื่องบินเนี่ยชนแล้วก็ถลายไปกับเข้ากับแผงไฟทำให้ลำตัวเครื่องบินเนี่ยฉีกขาดขณะนั้นนะคะผู้คนก็อลหม่านไฟที่ลุกขึ้นภายในเครื่องบินก็ พังยับเยินมากเฮริสันเนี่ยจึงสละชีวิตของตัวเองไปช่วยผู้ที่เจ็บบาดเจ็บนะคะก็คือเอาออกมาทีละคน ไปอยู่ในที่ปลอดภัยออกไปทีละคนจนถึงคนสุดท้าย สุดท้ายแล้วเฮริสันก็เสียชีวิตลงและในงานศพของเฮริสันนะคะ หัวหน้าคณะนักร้องก็ได้ อ่านพระคัมภีร์ตอนหนึ่งบอกว่าในยอห์นนะคะบทที่สิบห้าข้อที่สามบอกว่าไม่มีผู้ใดที่มีความรักยิ่งใหญ่ไปกว่านี้คือการที่ผู้หนึ่งผู้ใดจะสละชีวิตของตนเพื่อมิตรสหายของตนตอนนี้นะคะทำให้เราเห็นว่าเฮริสันเนี่ยไม่ได้นึกถึงชีวิตของตัวเองแต่เขาเรียนรู้ที่จะสละชีวิตของเขาเองและพระคัมภีร์ตอนนี้เนี่ยกำลังพูดถึงพระเยซูเนี่ยกำลังตรัสถึงการสิ้นพระชนม์ของพระองค์เองเพื่อที่เพื่อจะไถ่ชีวิตของเรา และเฮริสันหรือหัวหน้าคณะนักร้องประสานเสียงนะคะได้ชี้ให้เห็นถึงคุณค่าของการเสียสละอันสูงสุดเราไม่ได้ถูกเรียกร้องให้เสียสละชีวิต เช่นเดียวกับเจมส์แฮริสันและทำให้เหตุการณ์เหล่านั้นนะคะเป็นโศกนาฏกรรมที่ยิ่งใหญ่มากแล้วก็เป็นข่าวที่ดังมากๆในตอนนั้นแต่แต่ในตอนนี้กำลังบอกให้เราว่าเมื่อเรามีโอกาสที่จะมอบความรักให้กับใคร ก็เราให้เราเรียนรู้ที่จะมอบความรักให้กับคนนั้นเราอาจจะไม่ต้องเสียสละชีวิตเพื่อจะแลกด้วยชีวิตแต่บางครั้งเราอาจจะต้องเสียสละเวลาเราจะต้องเสียสละความสุขส่วนตัว เพื่อที่เราเองจะใช้ชีวิตกับคนอื่นมากยิ่งขึ้นยิ่งคนที่ไม่รู้จักพระเจ้าและเราจะมีชีวิตที่ตอบสนองต่อพระคุณของพระเจ้าได้อย่างไรอย่างที่สองโดยการมั่นใจในพระวจนะของพระเจ้าโดยการเชื่อมั่นในพระวจนะของพระเจ้าในยี่สิบสองถึงข้อที่ยี่สิบห้านะคะทำให้เราเห็นว่าพระวจนะของพระเจ้าเนี่ยเป็นเหมือนการประกาศข่าวประเสริฐออกไปการตอบสนองไม่ใช่แค่เราเชื่อแต่เราควรที่จะนำสิ่งที่เราได้จากพระวจนะมา ปฏิบัติในการดำเนินชีวิตของเราด้วยเปโตรบอกว่า เรากำลังเชื่อในพระวจนะแห่งความจริงพระวจนะมาจากไหนคะพี่น้อง มาจากการดลใจจากพระเจ้าและการและพระวจนะของพระเจ้าเนี่ยถูกเขียนโดยผู้คนมากมายตั้งสี่สิบกว่าคน จากคนละแห่งและมาถึงชีวิตมาถึงเราที่เราอ่านกันทุกวันนี้ทำให้เราเห็นว่าพระวจนะของพระเจ้าเป็นความจริงและมีประโยชน์ในทุกๆด้าน ทั้งในการสอนการตักเตือนการว่ากล่าวและพระวจนะของพระเจ้าก็ได้เผยให้เห็นถึงพระลักษณะของพระเจ้าด้วยในหนึ่งเปโตรบทที่หนึ่งข้อที่สิบสองบอกว่าพระองค์เองทรงเผยให้ผู้เผยพระวจนะเหล่านั้นทราบว่าพวกเขาไม่ได้ปฏิบัติตนตัวเองในเรื่องเหล่านี้แต่ปฏิบัติพวกท่านบัดนี้เรื่องเหล่านี้ถูกประกาศแก่พวกท่านทางผู้ประกาศข่าวประเสริฐโดยพระวิญญาณบริสุทธิ์ที่ประทานจากสวรรค์เรื่องเหล่านี้เป็นสิ่งที่เป็นสิ่งซึ่งพวกทูตสวรรค์ปรารถนาจะได้ดูพระวจนะของพระเจ้านอกจากมีสิทธิอำนาจยังมีสิทธิ์ในการเปลี่ยนแปลงชีวิตของคนผ่านทางข่าวประเสริฐที่เราได้ฟัง เรามาเชื่อพระเจ้าผ่านทางข่าวประเสริฐข่าวประเสริฐผ่านทางพระวจนะของพระเจ้า และในฮีบรูบทที่สี่ข้อที่สิบสองบอกว่าเพราะว่าพระวจนะของพระเจ้านั้นมีชีวิตและทรงพลานุภาพอยู่เสมอ และคมยิ่งกว่าดาบสองคมใดๆแทงทะลุกระทั่งแยกจิตและวิญญาณทั้งข้อกระดูกและไขในกระดูกสามารถวินิจฉัยความคิดและความมุ่งหมายในใจด้วยพระวจนะของพระเจ้ามีฤทธิ์เดชสามารถเปลี่ยนชีวิตของเราได้เราทั้งหลายถูกเปลี่ยนแปลงโดยพระวจนะของพระเจ้าอาเมนไหมคะเราทุกเราอ่านพระวจนะทุกวันอาเมนไหมคะอาเมนค่ะ เพราะเราขอบคุณพระเจ้านะคะแค่วันอาทิตย์วันเดียวเราได้เรียนพระวจนะถึงสามครั้ง คือหนึ่งช่วงเช้าใช่ไหมคะก่อนนมัสการช่วงเทศนา แล้วก็ช่วงบ่ายในการเข้ากลุ่มอันนี้แค่วันอาทิตย์นะคะพี่น้อง แล้วก็จะมีวันอื่นอีกวันพุธที่เราเข้ากลุ่มกันใช่ไหมคะ แล้วก็มีวันไหนอีกคะ มีหลายๆวันทั้งที่เราเฝ้าเดี่ยวส่วนตัวด้วยอันนี้คือเราให้พระวจนะของพระเจ้าเป็นเหมือนอาหารฝ่ายจิตวิญญาณที่ดำเนินให้ดำเนินชีวิตของเราเติบโตขึ้นกับพระเจ้าดังนั้นพระวจนะของพระเจ้าคมยิ่งกว่าดาบสองคมถ้าเราใช้ให้ถูก ก็จะบาดเจ็บน้อยลงหน่อยแต่ถ้าเราใช้ผิดเราก็อาจจะมีเลือดทั้งตัวก็เป็นไปได้ขอพระเจ้าเมตตาที่เราเองจะให้พระวจนะของพระเจ้าอยู่ในชีวิตของเรา ให้เรามองว่าการสิ่งเหล่านี้เป็นการที่เราเองจะไม่ใช่แค่อ่านแต่ตลอดทั้งห้าหกวันแค่หนึ่งวันอาทิตย์วันเดียวพระวจนะทุกทุกตอนที่เราอ่านเราจะออกไปใช้ในชีวิตประจำวันพี่น้องคะถ้าเรามองภาพของการตอบสนองพระคุณของพระเจ้าในชีวิตของเราเราคงจะมองว่ามันเป็นสิ่งที่เราพูดทั้งวันก็ไม่จบว่าเราจะตอบสนองต่อพระคุณของพระเจ้าอย่างไรขอบคุณพระเจ้าที่ให้ทุกวินาทีในชีวิตของเราที่เหลืออยู่นี้เราจะตอบสนองต่อพระคุณพระเจ้า ให้เรามีความสุขอย่าให้เรามีความสุขกับสิ่งภายนอกจนลืมพระเจ้า และอย่าให้ความยากลำบากเหล่านั้นเป็นสิ่งที่ขัดขวางระหว่างเรากับพระเจ้าเพราะหลายคนนะคะให้ความทุกข์ยากลำบากหรือว่าเหตุปัญหาเป็นตัวคั่นระหว่างเรากับพระเจ้า แต่ขอพระเจ้าเมตตาวันนี้ที่เราเองจะ ไม่ให้สิ่งเหล่านั้นเป็นตัวคั่นในชีวิตของเราแต่เราเองจะเห็นถึงพระคุณของพระเจ้ามากยิ่งขึ้นเมื่อเราย้อนกลับไปเราผ่านมาได้อย่างไรพระคุณของพระเจ้ามันมากเกินกว่าที่เราเองจะตอบแทนพระคุณของพระเจ้าได้มันมากเกินกว่าที่เราเองจะมีชีวิตที่ตอบสนองต่อพระคุณพระเจ้าได้แต่เราตอบสนองพระคุณพระเจ้าได้ในตอนนี้ก็คือการมานมัสการพระเจ้าการเรียนพระวจนะของพระเจ้าด้วยกันการเข้ากลุ่มการมีโอกาสได้รับใช้ซึ่งกันและกัน ก็หนุนใจซึ่งกันและกันแล้วก็พระเจ้าบอกว่าพระเจ้าไม่เคยห่างจากเราสักวินาทีเดียวเพียงแต่ว่าเราเนี่ยแหละค่ะชอบถอยออกห่างจากพระเจ้าทีละก้าวทีละก้าวจนวันหนึ่งเราอาจจะมองไม่เห็นประตูเข้าโบสถ์แล้วก็ได้หรือเราอาจจะเลยผ่านหรือไม่ก็อ้อมไปเลยค่ะพี่น้องอ้อมจากฝั่งนู้นไม่เห็นโบสถ์แล้วก็ขอพระเจ้าเมตตานะคะจากพระคัมภีร์ หนึ่งเปโตรบทที่หนึ่งข้อที่สิบสามถึงยี่สิบห้าเนี่ยได้บอกถึงลักษณะที่เราจะมีชีวิตให้สมกับการทรงเรียกของพระเจ้าอย่างน้อยสามประการ ประการที่หนึ่งคือเราต้องมีชีวิตที่ถวายเกียรติแด่พระเจ้า เราต้องมีชีวิตที่ถวายเกียรติแด่พระเจ้า ประการที่สองคือเราต้องมีชีวิตที่ยำเกรงพระเจ้า และประการที่สามคือเราต้องมีลักษณะชีวิตที่ตอบสนองต่อพระคุณของพระเจ้า พี่น้องคะขอบคุณพระเจ้านะคะ อย่าให้เราลืมว่าพระเจ้าเรียกเรามาอย่างไร และวันนี้เรามีชีวิตที่สมกับการทรงเรียกของพระเจ้าหรือยัง เรามีชีวิตที่เลียนแบบการดำเนินชีวิตพระเจ้าหรือยัง หรือว่าเรายังหลายครั้งเรายังเดินตามชีวิตตามกระแสของโลกมากกว่าดำเนินชีวิตอยู่ในโลกที่สะท้อนพระเจ้าออกไป พระคัมภีร์เอเฟซัสนะคะบทที่ห้าข้อที่หนึ่งถึงสองบอกว่าเราอ่านพร้อมกันนะคะ เหตุฉะนั้นท่านทั้งหลายจงเลียนแบบพระเจ้า ให้สมกับเป็นบุตรที่รัก และจงดำเนินชีวิตในความรัก เหมือนดังที่พระคริสต์ได้ทรงรักเราทั้งหลาย และทรงประทานพระองค์เองเพื่อเราให้เป็นเครื่องถวายและเครื่องบูชาที่โปรดปรานของพระเจ้า พระเจ้าบอกว่าในพระคัมภีร์บอกว่าให้เราเลียนแบบพระเจ้าให้สมกับที่พระเจ้าทรงเรียกเราให้เป็นบุตรที่รักของพระเจ้า เพื่อที่เราจะเป็นคนแบบไหนคะ เพื่อที่เรายังจะมีชีวิตที่เป็นเครื่องบูชาที่พระเจ้าทรงโปรดปรานในชีวิตของเรา วันนี้นะคะ ในชีวิตของเราขอที่เรายังจะให้พระเยซูอยู่ในชีวิตของเรา เวลานี้ให้เรา หลับตาลงนะคะ ที่เรายังจะใคร่ครวญถึงพระวจนะของพระเจ้า